คือตอนนี้ถ้าไปยืนดูก็จะเห็นระดับน้ำต่าง
ต่างกันกี่เมตรเนี่ย
พี่ต้นตอนนี้ต่างกันอยู่ประมาณเจ็ดสิบเซนได้ไหม อันนี้คือฝั่งใน ผมสุรสิทธิ์วิชิตโรจรันนะครับเลขานุการท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองบางกรวยครับ สวัสดีครับก็สำหรับ เรื่องการป้องกันแก้ไขปัญหาน้ำท่วมในเขตพื้นที่เทศบาลเมืองบางกรวยนะครับ ก็ณปัจจุบันนี้ท่านนายกสุรศักดิ์วิชิตโรจรันนะครับท่านนายกเทศมนตรีท่านได้ประสานกับกรมชลประทานในการปิดปากคลองบางกรวยนะครับโดยเป็นทำนบชั่วคราวความสูงสองเมตรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับปัจจุบันเราก็มาทำการลงบานประตูแล้วก็ซ่อมแซมเขื่อนชั่วคราวนะครับทางฝั่งท้ายคลองบางกรวยก็คือบริเวณ คลองบางกอกน้อยนะครับประตูน้ำวัดชลออันนี้ก็สามารถเอาบานลงได้แล้วนะครับเมื่อเราเอาบานประตูลงแล้วนะครับก็จะสามารถควบคุมระดับน้ำในคลองบางกรวยได้ให้กลับเป็นระดับปกติได้แล้วนะครับโดยณปัจจุบันนี้ระดับน้ำแตกต่างกันอยู่ประมาณเจ็ดสิบเซนนะครับโดยระดับน้ำแม่น้ำเจ้าพระยาเมื่อเช้านี้นะครับทางกรมชลประทานวัดได้อยู่ที่เมตรเก้าสิบแปด นะครับส่วนระดับน้ำในคลองเราอยู่เฉลี่ยประมาณเมตรสิบห้าเซนก็ทำให้พี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลเนี่ยได้รับความสะดวกปลอดภัยนะครับ ซึ่งเมื่อเราเอาบานประตูลงได้แล้วเนี่ยเราก็จะสามารถป้องกันพื้นที่นะครับส่วนใหญ่ของบางกรวยได้นะครับโดยกินพื้นที่อยู่ประมาณ แปดจุดสี่ ตารางกิโลเมตรนะครับแล้วก็ในอนาคตนะครับสำหรับแผนระยะยาวเราก็จะมีการทำเขื่อนถาวรนะครับบริเวณนี้มาเชื่อมกับหูช้างประตูน้ำวัชลอนะครับแล้วก็ท่านนายกสุรศักดิ์ก็ได้ประสานของงบจากทางกรมโยธานะครับในการทำเขื่อนอ้อมโอบไปจนถึงสะพานข้ามคลองบางกรวยนะครับซึ่งก็กำลังจะเอาเข้าบรรจุในแผนของกรมโยธาต่อไปนะครับ เอ่อตอนนี้ที่เห็นเจ้าหน้าที่นะครับกำลังจะติดตั้งไฟนะครับกำลังติดตั้งไฟฟ้าแสงสว่างนะครับแล้วก็กำลังดูแลนะครับเทสระบบของตู้ control ให้มีความสมบูรณ์มากที่สุดนะครับในการ ที่จะบริหารจัดการน้ำบริเวณนี้นะครับในอนาคตนะครับชาวบางกรวยก็จะไม่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมแล้วนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าประตูน้ำที่บริเวณแม่น้ำเจ้าพระยาเอ่อเสร็จเรียบร้อยนะครับผลกระทบของพี่น้องชาวบางกรวยก็จะน้อยเพราะว่าเราทำความสูง อยู่ที่ประมาณบวกสามเมตรนะครับซึ่งในปี ช่วงที่น้ำท่วมปีห้าสี่นะครับน้ำสูงสุดก็จะอยู่ประมาณสามเมตรสิบเก้านะครับแต่ว่าเราทำ ป้องกันไปถึงสามเมตรห้าสิบแล้วก็คิดว่าพี่น้องคงจะ ให้ความมั่นใจได้นะครับตรงนี้ครับผมไงก็แล้วแต่นะครับก็ต้องกราบขอบพระคุณพี่น้องชาวบางกรวยนะครับทุกคนนะครับ ที่ให้ความร่วมมือกับเทศบาลที่นำโดยท่านนายกสุรศักดิ์วิชิโรจรันนะครับในการช่วยกันแก้ไขปัญหานะครับน้ำท่วมตรงนี้ให้ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับครับ
อยู่นี่มากี่ปีเอาใหม่เอาใหม่
สามสิบหกปีแล้ว
ทุกปีท่วม
ทุกปี
ระดับน้ำแค่ไหนสูงสุด
สูงสุดน่ะรูรูกุญแจเนี่ย
อื
อยู่ได้แต่ข้างบนข้างล่างอยู่ไม่ได้ <laughs>
อืมอืมแต่วันนี้น้ำเพิ่งแห้งเพราะอะไร
เพราะว่าประตูเขาปิด พอเขากั้นทำไมทำนบกั้นน้ำไง
อืม
ฮะแล้วพอลงบานน้ำก็ไม่มันก็ไม่เข้าแล้ว
อืม
กั้นชายนอกอ่ะ
อืม
เขาไม่ได้ปิด
อืม
นี่เมื่อสี่ห้าวันก่อนเนี่ยเนี่ยท่วมล้อมันเนี่ย
อืม
ล้อรถเนี่ย เพิ่งวันเนี้ยที่ว่าไม่ท่วม
ดีใจไหม
<laughs> ก็ดีใจว่ามันไม่ท่วมอ่ะ <laughs> ถ้ามันท่วมรถลำบากลำบากรถเลย
อืม
มันไม่มีที่จอดต้องขึ้นไปจอดชายถนน
แล้วบ้านข้างเคียงนี่ไม่มีใครอยู่อ่ะ
ก็เขาหนีน้ำไปหมดแล้ว
เราไม่หนี
หมดเราไม่หนี <laughs> สู้
สู้จะมีความหวัง
เออก็อยู่ได้เออ
ว่าตอนนี้แห้งแล้ว
สองหลังนู้นก็พอน้ำมาได้สองวันน้องไปเลย คนเข้าของไปหมดอีก
อืมชื่ออะไรครับ
ชื่อบรรจง
อายุครับ
ห้าสิบเจ็ดแล้ว
ครับ ขอบคุณมากครับ
ครับครับ
ชื่อวรรณาหอมแก้วค่ะ เอ่ออยู่ที่นี่มาห้าสิบเจ็ดปีแล้วค่ะ น้ำก็ท่วมตลอดแต่มาเนี่ยมาเดือนนี้นะท่วมตั้งแต่กลางเดือนสิงหาเนี่ยห้าสี่แค่คอค่ะ เวลาจะว่ายน้ำไปนี่ก็แค่หัวเข่าแล้วก็เขาบอกว่าเขาปิดเขื่อน แต่เขื่อนข้างหน้าน่ะพังเขาเอาไม้ไผ่ขัดไว้ก่อน ก็ดีก็ดีขึ้นหน่อยนึงก็ท่วมแค่แค่ปลายเท้า ก็ยุบลงแค่วันเนี้ย